ไก่เท่ากับตัวปลอมเก่ง
กับตัวปลอมเก่งเท่ากับตัวจริง อ้าว
ผมเล่นไก่ใช่ไหมไก่ผมก็เป็นตัวปลอมใช่ไหมเก่งขึ้นเป็นตัวจริงแล้วถ้ามึงไก่นะ
ไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง
Solo queue solo queue solo queue แต่ฮายาเตะสุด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  เอเลนนะครับผม มันพิมพ์อะไรวะ ไก่เท่ากับตัวปลอมเก่ง
กับตัวปลอมเก่งเท่ากับตัวจริง อ้าว เฉยเลย
Ten seconds remaining.
กับ
คนเรามันต้องมีบ้าง
ทำไมมีคนเปิดกูวะ
คนเรามันต้องมีบ้าง
ฮะ ทำไมคนเปิดกูเยอะจังวะ กูโดนเกลียนเยอะจังวะผมเล่นไก่ใช่ไหมไก่ผมก็เป็นตัวปลอมใช่ไหมเก่งขึ้นเป็นตัวจริงแล้วถ้ามึงไก่นะกูพูดแค่นี้แหละเล่นเก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวชมให้ด้วยแต่ถ้ามึงไก่นะ ไอสัตว์ นินจารับเนี่ยมึงได้เปลี่ยนชื่อแน่ ที่นี่ก็ เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
They need a sword, but I'm just a person.
ไม่รู้
เป็นเหี้ยอะไรกูตั้งหนาวะฮะ ผมจะได้เคลียร์ wave ก่อนฮะเวลสองก่อน
I've known death, so I know how precious life is.
อุ้ย เฮ้ยเมดหายเมดหายนะเมดหาย ตัวหายไป
โอเคได้นกได้นกบนยังได้นกอยู่อุ้ยกูใจหายแป้วเลย
Even if I forget my name.
นึกว่าจะไม่ได้หายากลับบ้านฮะกลับบ้านฮะโดนเอลสูกดดินี่ใส่กูโฟกัสให้ด้วยเฮียไม่ต้องรีวิวแล้ว โอเคจ่าย flicker คู่ฮะ ผมยอมให้เขาจ่าย flicker ไปนะครับเพราะว่าเวลาผมสี่เนี่ยเขาจะได้ไม่มี flicker ใช้นะครับ ซาต้า อยู่ล่างฮะคีร่าอยู่ล่างผมรับ
Tomorrow is a new day.
wave กลางได้ฟรีครับนี่ดูการอ่านเกม
Nice.
สัตว์และโฟกัสที่ฮายาโคนแม่งเปิดกูสัตว์
ไอ้เหี้ยกูหา เล่นก่อนไหมแล้วค่อยถาม
Precious life is.
พี่ช่วยผมตีมังกรหน่อย
ได้ได้แป๊บแป๊บ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกู
เรียบร้อยพี่
แฮร์รี่มันจะตายแล้วแฮร์รี่
หน่อย
ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย
ตาย จัดเลยแฮร์รี่
อีกแปดวิเพื่อนถึงอ่ะ
ช่วยกูหน่อย เออ เมื่อกี้คือการ combo ของเอเลนนะครับเห็นได้ว่ายีน่าแทบจะสวนผมไม่ได้นะครับ
โอ้ยับเลยเด่นนู้นอ่ะ บ้านไปลงไหม
They need a sword,
ผมจะเชียร์บาสก่อนนะ
but I'm just a person.
ผมจะให้กำลังใจบาสเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้น
ปาสู้ๆน่ารัก
<laughs> เฮียยาสนิทแก่บาสไปหมดแล้ว ไอ้บาสเล่นลูริออนนะผมรู้แล้วมาตอบแล้ว
บาทไม่ ได้ยินกู
I've known death, so I know how precious life
เฮ้ยยี น่ายีน่าตายยีน่าตาย
มันพลิกมันพลิก
ดูยีน่าหน่อยดูยีน่าหน่อย
กำลังวิ่งขึ้นไปผมอยู่ล่าง
พี่บาทไม่ได้ยินกูเหรอ
ยีน่าจะ ทำอะไรไม่ได้
ไอ้บาทได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยบานมึงก็ตอบเพื่อนสักทีดิ
โอ้โหกูตายเฮ้ย อีเหี้ยมันจะตายอยู่แล้ว
เจมกูได้ป้อมเจมอย่าคลิปกูเจมมาตีป้อมด้วยกัน
ผมได้ผมได้คนผมได้คนผมได้คน
แชร์คลิปมาแชร์คลิปด้วย ได้บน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 
ผมต้องลงไปกะผมลงไปละวิผมต้องลงไปกลางว่ะ
One of these days, I'll find my old self.
ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ
บ้านเราแตกสวยวะพี่ ไปทั้งแถบเลย
เนี่ย
โอ้โห ฮีล่าจะตายฮีล่าแข่งไปแล้ว
เดินมาทำไมครับ เดินมาทำไมครับเดินมาทำไมครับ
โอ้โหปั่น ถอยมาถอยมา ไอ้ไอ้ขี้ฟันสลับดิไอ้ขี้ฟัน
ปาต้าไปปาต้าไป
สลับขี้ฟัน สลับขี้ฟัน
โอ้โห กูว่าแล้วทำไมมันเงียบศูนย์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 สาม
Nana, Nani.
มีเอ็กโคด้วย
ผมไม่มียกนะเว้ยไม่มียกนะเว้ยไม่มียกไม่มียกเลย
อุ้ยโอ้โห ผมนี่ถึงกับขึ้นไม่ทันเลย
เรียบร้อยยีน่าพอคิมาแล้วครับมันจะแรงครับ
อุ้ย
ตายไป
ไม่ได้จริงๆดิฮายาเรียบร้อยฮายาตายดิ
โอ้โห ศูนย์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 สี่
สี่
Yeah, boy.
ฮายาตัวปลอมนี่เปิดกูกูไม่ว่าหรอกแต่อย่างโง่ให้กูเห็น
เฮ้ยพี่มันลงมาแล้ว โดดตัวน่ารักด้วย
มันตายก็คือตายเจม ไม่ให้กูโดดใคร
เยโด
เดี๋ยวมันพากูไปไหนอีกไม่รู้ออกทะเล ไอ้บาสไอ้บาสกับเพื่อนไอ้บาสอะตั้งใจเล่นดิถอยมาถอยมา
เฮ้ยมึงโดนเดียวสู่สองสามตัวแล้วว่ะ
ถอยมา กูไม่ไหวแล้วไอ้แค่บาสก็ไม่เปิดไปเรียกเพื่อนให้เพื่อนเรียกอยู่นั่นแหละ
ไป
เดี๋ยว
มันถอยมาถอยมาไม่ต้องไปเล่นเล่นล่างเล่นล่าง
อ่าโดนอีกแล้ว
ช่วยมัน ไม่ได้ กำลังไปช่วยพี่ ไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง
Solo queue solo queue solo queue แต่ฮายาเตะสุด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 ศูนย์ห้า
เฮ้ยเปิดได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เฮ้ยไม่ทัน
รอดไหมนะพี่
เอา
ไม่รอดไม่รอดรอดยาก
เปิดมันก่อนครับพี่ชายเปิดมันก่อนครับ
ใช่ต้องเปิดมันก่อนถ้าเขาเปิด
โดนเปิดก่อนก็แพ้ดิครับ
ถ้าเขาเปิดโดนถ้าเขาเปิดเราก่อนก็แพ้ไอ้นี่ฉลาดอยู่นี่หว่าสงสัยแดกปลาเยอะ
จะให้กูเปิดก่อนหรือไงล่ะวันเดอร์มึงก็เปิดให้กูสิ
เปิดก่อน
เฮ้ยฟังฟังฟังเดี๋ยวจะไฟเดี๋ยวจะไฟ
ไม่มีล้างนะฟังก่อน
ไฟไฟไฟไอ้เหี้ยไฟเจมเล่น
ตาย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 หนึ่งหลังตายหนึ่งหลังตายหนึ่ง
ซาต้าตายซาต้าตาย เราขาแล้วเราขาแล้ว เฮ้ยมันแดนไปได้มันหนีการจับกุมกูไม่ได้เอาหน่อย
สวยสวย
เออกักกลางกักกลาง ยีน่ายีน่า ไม่ได้ว่ะยีน่าเคเวฟไปแล้วกูต้องไปทำร่างใหม่
กูมียกห้าวิห้าวินะเว้ยระวัง
ตายดิกูเกียร์กลางก็ตายดิ
ได้ก็เคลียร์กับวันเดอร์สิมันเจ็บไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปรับค่อยๆเคลียร์นะไม่ต้องเคลียร์แบบแบบฮายานะ เนี่ยค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์อ่ะเห็นไหมตายไหมไม่ตายมึนกึดไปหนึ่ง
แต่บ้านปุ่มบนมีแล้ว
ไอ้บาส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 เพื่อนโดนโอเคพอพอพอ บูขึ้นว่ะเอาไงดีไอ้บาส
ร้านเน็ตวันเดอร์ฮัลโหล
ไอ้บาสเล่นวันเดอร์เหรอ
เออ
อ่ะแล้วมึงทำตัวเหมือนเป็นเล่นเลยก็ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ ผมชื่อบาสอะไอไอเชียเป็ดอะมันเรียก
ไอ้เหี้ย
บาสถอยบาสไอ้บาสถอยบาสไอ้บาสวิ่งเลยบาส
ระวังนะระวังนะ เอสุมึงระวังนะเออเอสุเนี่ย
เอ้ยมีล้าง
เจมถอยเจมเจม
มีล้างแล้ว
ว่ามันเอาดาร์ก
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงเอล
เฮ้ยมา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 
มันน่าจะรอเซต
บัส
ไอ้บาสเจมเล่นเจม เฮ้ยจะเล่นจะเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะไอ้บาสเปิดไอ้บาสเปิดเลยบาสเปิดช่างแม่งเลยบาสเปิดเปิดเปิด
ถ้าซึมโดนกูนี่คือโปร
ไอ้บาสเปิดไอ้บาสเปิด
เปิดดีครับรออะไรอ่ะ ล้าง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 
ไอ้ไอ้ไอ้ยีน่าตาย
ทีละตัวซาต้าอยู่ไหนซาต้าอยู่ไหน
ไอ้ย
ผมล้วงผมล้วง
ซาต้าหาไม่เจอซาต้าอยู่ไหนไม่รู้
ผมล้วง ผมล้วงทำไมผมตอบ
โอ้โห ซาต้าอยู่ข้างหลังด้วยซาต้าอยู่ข้างหลังด้วยระวังระวัง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไอ้บาสกูไม่ได้ยินมึงถอยถอยมาถอยมาก่อน
ถามมา
ถอยมาเล่นล่างฟังฟังเล่นล่างเล่นล่างอย่าไปเล่นกลางเราไม่เห็นซาต้าเว้ย
เฮ้ย โอเคโอเค
ซาต้าโผล่แล้ว
เอ๊ะอะพี่พี่ครับพี่ครับ Allain Allain คนเล่นม้าพี่เกมโปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจมเปิดเจมเจมเปิดเจมเปิด
หือ
ไอ้ยอนเดอร์ไอ้บาสเปิดไอ้บาสเปิด
เล่นได้เนี่ยที่จบได้นะ
ไอ้บาสตาย
อ๋อไอ้
ผมว่าจบได้เว้ย
แล้วฮัลโหล
บาสตายโทษโทษโทษไอ้บาสโทษโทษ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโกรธดิบาส
บาส ทำไมมาพี่
เออเปิดมันพี่พี่ชาย
ถอยมาเจมถอยมา
โอ้
ผมได้คีล่าแล้วไหมคีล่าแล้วคุมแล้วผมคุมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้
ถอยไปเลยถอยไปเลย
โอ้ยเชี่ยหมดตี้สัตว์
ยังเหลือกูไก่บาสนี่ไง
จะอยู่ไงแล้วฝั่งนี้
ชิบหายแล้วไอ้บาส
เป็นมันไล่พี่มันไล่
นี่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 
จังหวะนี้มันจะฟิก
ไอ้บาสช่วยกูไอ้บาสมึงไม่ต้องมาช่วยกูเอ้ยกูรอดกูรอดหายตัว
เอ้ยกูว่ากู กูว่าสองสี่ไหวมาดิมาดิ
ได้ได้ครับพี่บาสได้ครับพี่บาสพี่บาสเปิดเลยพี่บาสเปิดเลย
นี่เข้าเลยเข้าเลย อีฟ
สปาร์ตาเบอร์สตีม โอเคตาย
นิดเดียว
เอ้ยฮายาฮายา
บิดทยา
เอาหายามาแล้วอ่ะไอ้ขี้ฟันเอาหน่อยไอ้ขี้โอ้
ทยาบิด ทยา มัน skill สองมันไม่บิดมัน skill สอง
ไอ้ พวกมึง เฮ้ยขอเสียงฮายาหน่อยเว้ย เอ้ยขอเสียงฮายาหน่อย ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้นะ มันไม่ไม่รู้นะผมตัวจริงตัวปลอมเนี่ยแต่ผมรู้อะว่าแม่งกาก หายาส้นตีนอะไร damage สิบห้าเปอร์เล่นไปศูนย์หกไอ้เล่นเหมือนตัวเองไม่มี skill หนีเล่นเหมือนตัวเองไม่มีจ่าย skill damage ระยะไกลเล่นเหมือนตัวเองไม่ใช่ carry support ก็ไม่ใช่ carry ก็ไม่ใช่ mage ก็ไม่ใช่ป่าก็ไม่ใช่ bot โชคดีนะเจอคนใจเย็นอย่างผมอะถ้าเจอคนใจร้อนเนี่ยนั่งด่ามาไปแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin Allain นะครับผมเป็นไงสวยไหม skin Allain แต่ผมไม่ได้ดู skin Allain เลยก็ขอโทษสำหรับคู่หูบาสไอบาสแล้วก็เพื่อนบาสด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วคนบ๊ายบายสวัสดีครับ